สวัสดีครับ อัปเดตเส้นทางฝนและลักษณะอากาศประจำวันกันครับในเช้าตรู่วันนี้นะครับพี่น้องวันจันทร์ที่ 9 เดือน 9 นะครับ วันที่ 9 เดือน 9 ทั้งนี้ผมก็ใคร่ขอแสงแห่งพระผู้ไถ่ ส่องสว่างนำทางในทุกย่างก้าวของพี่น้องทุกท่านให้พบแต่สิ่งดีๆมีความสำเร็จตลอดไปนะครับ จากหัวใจของผมนะครับโดนคนเล่าเรื่องคนนี้แหละครับ และจากภาพที่ทุกท่านเห็นเป็นแบบจำลองความดันเฉลี่ย หรือความกดอากาศเท่ากันนะฮะพี่น้องมองในวงกลมที่ผมทำไว้ด้านบนเห็นก่อนครับในเช้าวันนี้วันที่ 9 กันยายน จะเห็นศูนย์กลางของพายุยางินะฮะ ที่อยู่บริเวณตอนบนของสปป.ลาวนะฮะเห็นไหมครับศูนย์กลางของเขาอยู่ตรงนั้นซึ่งตอนนี้แสดงค่าความกด ใกล้ศูนย์กลางหรือค่าความดันเฉลี่ยอยู่ในระดับ 1,100 ถึง 1,300 มิลลิบาร์ นั่นก็หมายความว่าพายุไต้ฝุ่นยางินั้นได้อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องด้วยความเร็วลมเฉลี่ย ราวๆ 35-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เมื่อพายุอ่อนกำลังลงก็จะทำให้ระบบของอากาศจะไม่สวิงล่อนไปล่อนมาตามการเคลื่อนของพายุเหมือนเดิมแล้วนะครับพี่น้องโดยเฉพาะระบบหรือแนวการพัดของลมคู่ขนานนะฮะ ลมบนลมล่างเนี่ยครับที่มีผลต่อสภาวะอากาศของพื้นที่ประเทศไทยเราก็จะเริ่มเสถียรขึ้นนะฮะถึงกลับมาเป็นปกติได้นะฮะ อีกทั้งยังจะส่งผลให้โมเดลคาดการปริมาณฝนตกสะสมที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้จะเริ่มกลับมาคงที่ ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงก็เริ่มจากวันนี้ก็ประมาณ 50% ขึ้นไป และจะใช้ได้ใกล้เคียงมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องจนถึง 60-70% ในวันถัดๆไปนะฮะ หลังจากพายุสลายตัวไปแล้วก็ได้เต็มที่ประมาณเท่านี้แหละครับ โมเดลนะครับได้เต็มที่ก็ประมาณ 60-70% และคาดหมายเส้นทางฝนรายวันช่วงเช้าของเราก็จะกลับมากระชับกระชับไวๆอีกเหมือนเดิมนะครับพี่น้อง เมื่อเป็นลักษณะเช่นนี้ผมก็ใคร่ขอยืนยันกับพี่น้องอีกทีนะครับว่าในเดือนกันยายนต่อไปนี้ ถ้านะครับพี่น้องถ้าไม่มีพายุลูกแรงๆโตๆแบบนี้มาอีกในตำแหน่งนี้หรือไม่เข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของเราอยู่รอบๆเนี่ยแหละครับ ฝนนั้นจะกลับมาตกชุกเป็นปกตินะถึงมากกว่าค่าปกติตามที่เราได้วิเคราะห์คาดหมายกันไปเมื่อวันที่ 31 สิงหาคมที่ผ่านมาครับ และจากโมเดลปริมาณฝนสะสม 24 ชั่วโมงนะครับพี่น้องที่อยู่ตรงหน้าพี่น้องครับในวันที่ 10 ถึงวันที่ 17 กันยายนนะครับ โดยพี่น้องจะเห็นว่าในวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ 10 กันยายนคาดว่าพายุสลายตัวนะฮะ คาดว่าพายุน่าจะสลายตัวไปแล้วนะฮะไอหย่อมข้างบนนะครับบริเวณตอนบนของลาวแล้วก็ตอนใต้ของประเทศจีนนะฮะ ทุกท่านก็แถวๆนั้นแหละครับทุกท่านจะเห็นว่าการกระจายตัวตกของฝนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้องในเกือบทุกภาคทางตอนบนของประเทศไทยเราโดยฝนจะเน้นตกไปในพื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานมากกว่าพื้นที่อื่นเขาก่อนนะครับเพราะว่าอยู่ใกล้ฮะอยู่ใกล้ทาง ขอบไซโคนิกของลมในขณะที่พื้นที่ภาคกลางนะฮะ ยังไม่เต็มพื้นที่เหตุเพราะว่าลมมรสุมก็ยังมีทิศทางทะเลาะกับกกเขาอยู่นะครับพี่น้องขนานกกเขา ฝนจึงเน้นตกไปเป็นหย่อมๆตรงแนวด้านตะวันออกนะฮะหน้าเขาเพชรบูรณ์เทือกเขาเพชรบูรณ์และดงพญาเย็น ที่เคยเป็นประจำเหมือนเมื่อวานนี่แหละครับเห็นไหมครับ ซึ่งถัดไปนะครับในวันที่ 11 กันยายนก็มีร่องมรสุมลงมาพาดผ่านพื้นที่ภาคเหนือนะฮะตอนบนนะฮะทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เขาก็จะพัดยกนะฮะวิ่งเข้าหาร่อง นั้นก็กำลังแรงนะครับเพราะหย่อมสองฝ้าข้างนั้นมีกำลังแรง เราจะเห็นว่าการกระจายตัวตกของฝนจะดีขึ้นฮะดีขึ้นกว่าเดิมในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางและภาคตะวันออกและก็มีเพิ่มเติมนะครับก็คือฝนนั้นก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นบ้างนะครับในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยหรือฝั่งตะวันออกด้วยเห็นไหมครับด้านล่าง แต่เมื่อย่างเข้าไปในวันที่ 12 กันยายนพี่น้องเห็นไหมครับ เราก็จะเห็นปริมาณฝนทางตอนบนในทุกภาค เอ๊ะทำไมเริ่มจางเบาบางลงนะครับ ผมก็ไปเช็คแนวลมนะ ไปแอบส่องแนวลมมรสุม ปรากฏว่าลมระดับล่างนั้น พัดด้วยกำลังอ่อนโดยทั่วไปนะฮะกำลังอ่อนส่วนหนึ่งเพราะถูกต้อนไปทางซ้ายมือนะฮะ เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะฮะ ตรงบริเวณประเทศบังคลาเทศนะฮะเขามีแรงขึ้นนะฮะความชื้นจึงน้อยลงฮะโดยระบบของลมระดับบนนั้นก็เป็นเช่นกันนะฮะคือปรับเปลี่ยนทิศนะฮะก็คือพัดปกคลุมในบ้านเรานั้นพัดอ่อนมากในประเทศเช่นเดียวกัน แต่ในพื้นที่ภาคใต้ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองตกเพิ่มขึ้นโดยทั่วไปนะฮะเพราะว่า ข้างใต้นั้นลมมรสุมก็ยังพัดยกดีอยู่ไม่ได้หายไปกับพื้นที่ในบังคลาเทศนั่นเอง ถัดไปในวันที่ 13 กันยายนทุกท่านจะเห็นว่าทางตอนบนของประเทศนั้นฝนจะเริ่มกลับมาตกชุกโดยเริ่มในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือด้านตะวันออกก่อนนะฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าลมระดับบนที่ปรับระบบเปลี่ยนทิศพัดเนี่ยครับพัดเป็นทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือเขาก็เริ่มขับเคลื่อนแล้วนะฮะขับเคลื่อนอะไรขับเคลื่อนตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่ด้านนอกนะฮะ ใสเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยของเรานั่นเองจะเห็นว่าโมเดลให้ฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ทาง ด้านคมขวานนะติดกับแม่น้ำโขงเห็นไหมครับ และจากนั้นตั้งแต่วันที่ 14 เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 17 กันยายนนะครับพี่น้องหย่อมความกดอากาศต่ำที่เริ่มเข้ามาปกคลุมพื้นที่ประเทศไทยนั้น ก็จะวนเวียนนะฮะเคลื่อนที่อยู่ทางตอนบนของบ้านเรานะฮะโดยไล่มาจากตั้งแต่ภาคอีสานผ่านพื้นที่ภาคเหนือล่างจนกระทั่งมาถึงพื้นที่ภาคกลางราบลุ่มและตอนล่างนะฮะเห็นไหมครับ ซึ่งก็จะทำให้มีฝนตกกระจายได้ดีมีฝนตกชุกตกหนักในหลายพื้นที่นะฮะไล่เรียงกันมาโดยในพื้นที่ภาคใต้ฝนก็จะยังคงเน้นไปทางฝั่งตะวันตกแนวรับลมเป็นหลัก เนื่องจากลมมรสุมนั้นพัดหอบความชื้นถูกเหนี่ยวนำวิ่งเข้าหาหย่อมโลนในทางตอนบนของประเทศนั่นเอง ซึ่งทางนี้ก็รวมถึงพื้นที่ภาคตะวันออกด้วยก็จะมีฝนจากปัจจัยรับลมมรสุมแล้วก็บางส่วนก็เกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เข้าปกคลุม ก็จะมีฝนตลอดช่วงนะครับ 14-17 กันยายน รายละเอียดเอาไว้อัปเดตกันสั้นๆอีกทีนะครับพี่น้องหน้างานต่อไปในทุกเช้านะครับ สำหรับลักษณะทั่วไปของอากาศประเทศไทยในวันนี้นะครับพี่น้องการเคลื่อนไหวของกระแสลมหอบความชื้นอย่างลมระดับบนลมระดับล่างนะฮะที่เห็นอยู่เป็นลมระดับล่างหรือลมมรสุมเซาเวสต์นะฮะตะวันตกเฉียงใต้ วันนี้พัดเข้าพื้นที่ประเทศไทยโดยพัดยกปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเห็นไหมครับ พัดยกเข้าไปแล้วก็พัดเป็นทิศตะวันตกหักศอกลงขนานกกเขาบริเวณพื้นที่ภาคกลางอีสานล่างตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังค่อนข้างแรง ทรงการพัดพี่น้องก็มองตามลูกศรสีแดงที่เห็นนั่นแหละครับ ในขณะที่ทิศทางและสปีดการพัดของกระแสลมระดับบนนะครับที่เข้ามาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยนั้นวันนี้ด้วยนะฮะวันนี้ด้วยด้านบนพี่น้องมองด้านบนนะฮะตรงสป.ลาวนะฮะด้านบนยังคงมีหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะฮะ แรงแล้วเขาก็แรงอยู่นั่นแหละครับซึ่งก็สามารถเหนี่ยวนำฉุดกระชากลากถูให้กระแสลมระดับบนพัดไปในทิศทางเดียวกันกับลมระดับล่าง นั่นก็คือพัดเป็นทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็เป็นลมใต้ตวัดไปบางส่วนทางพื้นที่อีสานเห็นไหมครับไหลผ่านประเทศไทยด้วยกำลังปานกลางเข้าหา หย่อมนั่นแหละครับ พร้อมกันนี้เราก็จะเห็นว่าแนวขอบลมไซโคลนิกของหย่อมความกดอากาศต่ำนั้นเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคเหนือตอนบนบางส่วนด้วยเห็นไหมครับ ภาคอีสานด้วย แนวการพัดของลมระดับบนที่เข้ามามีอิทธิพลต่อประเทศไทยพี่น้องก็มองตามลูกศรสีเหลืองที่ผมทำไว้ ดังนั้นนะครับพี่น้องดังนั้นเมื่อการพัดของกระแสลมคู่ขนานที่เป็นปัจจัยตัวแปรบังคับทิศทางสภาพอากาศของบ้านเราเป็นลักษณะเช่นนี้ พื้นที่ภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนวันนี้จะมีฝนโดยทั่วไปนะครับจากอิทธิพลของขอบลมไซโคลนิกจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงและในบางพื้นที่อาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือตอนบนสุดอย่างบางส่วนของพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านนะฮะและก็ตกได้ในพื้นที่แนวรับลมอย่างภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกซึ่งในวันนี้ฝนไม่น่าจะมากนะครับสองพื้นที่นี้เนื่องจากว่า วันนี้ลมมรสุมพัดหักศอกเกินไปนะครับพี่น้องพัดหักศอก คว่ำลงไปน่าจะมีการเคลื่อนขึ้นมาของลมเย็นนะครับในขณะที่พื้นที่ที่เหลืออย่างภาคกลางนะฮะภาคกลางฝนก็จะเน้นตกไปในพื้นที่หน้าเขาเหมือนเดิมนะครับและในวันนี้จากทิศทางของลมระดับบนพัดบรรจบ กระทบกันตามลูกศรสีเหลืองก็จะทำให้พื้นที่ภาคอีสานด้านตะวันออกมีฝนเพิ่มได้นะครับในพื้นที่ครับพี่น้อง โดยจากโมเดลคาดการณ์ปริมาณฝนตกสะสม 24 ชั่วโมง 7 โมงเช้าของวันนี้ 9 กันยายนไปจนถึง 7 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้ 10 กันยายน พี่น้องมองนะครับพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ถึง 60% ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางเชียงราย แพร่น่านอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิษณุโลกเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีกาฬสินธุ์มุกดาหารร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีและก็มีศรีสะเกษด้วยบางส่วน สำหรับพื้นที่ภาคกลางนะก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดลพบุรีสระบุรีสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของถึง 30% ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับพื้นที่ภาคใต้นะครับพี่น้องก็จะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ตกได้บางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่นครศรีธรรมราช ในขณะที่พื้นที่สปป.ลาวเพื่อนบ้านในวันนี้จะมีฝนเยอะนะครับ60%ของพื้นที่ตกได้บริเวณแขวงบ่อแก้วหลวงน้ำทาพงสาลีอุดมไซไซยบุรีเวียงจันทร์ไซสมบูรณ์หัวพันเชียงขวาง หลวงพระบางบริคำไซคำม่วนสวรรณเขตนะครับสารวันเซกองอัตตปือและจำปาสัก ไปดูคลื่นลมในทะเลกันนะครับพี่น้องฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูง1เมตรโดยที่ฝั่งอันดามันตอนบนคลื่นสูง3เมตรสำหรับฝั่งอันดามันตอนล่างคลื่นสูง1เมตรสวัสดีครับ